สวยมากนะแกะยากมากโดยเช่นกัน นี่ที่มันเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้มันมันแบบมันติดแบบว่าโดยที่เทปติดโดยที่ไม่ต้องใช้นี่ได้ไหม ไอ้ แม็กอะอันเนี้ย ผมยอมรับว่าอันเนี้ยเวลาทำรางวัลมาเนี่ย ผมให้อันเนี้ยสวยโนหนึ่งเลยนะเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ที่เป็นกลมๆเนี่ยอันเนี้ยสวยนะแต่ว่าแกะยากแกะยากยาก เนี่ยแล้วเราแกะมามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วผมก็ต้องมานั่งแกะแม็กทีละตัวอีกพอแกะแม็กทีละตัวอีกอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ พอแกะปุ๊บ อ่ะ พอแกะปุ๊บมันก็ยังไม่ได้อีกนะมันก็ต้องเอาสกอตเทปตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลอกอีก นี่แล้วก็ถึงจะแกะได้ ทำได้ ถ้าใช้คลิปหนีบ ทำได้เหรอคุณใบ อะไรครับพี่แหม่ม ยามจะลืมเท่าไรความแพ้ไม่เข้าใจ ตาที่ยังคงบอกเพราะคำว่ารัก หัวที่ยังจมปักกับภาพความหลัง เคยละเลือไม่เคย เดี๋ยวใช้สกอตเทปแปะให้ ได้ครับพี่นาสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันพี่ฝนหน่อยเมื่อวานพี่นาบอกว่าไม่มาไง เราเป็นพระเอกไม่บ่นสิลูกคนเย็บยังไม่บ่นผมไม่ได้บ่นผมแค่บอกว่ามันสวยแต่ว่า บางอย่างมันก็มันก็สวยแหละป้าผมไม่ได้ว่าอะไรเลยผม ผมรู้ว่าความตั้งใจทำอ่ะพี่นิดเขาไม่เคยว่าผมอยู่แล้ว ทุกคนสวัสดีครับ ป้าบ่นแล้วผมขอดมก่อนเครียดเลยอย่างงี้ จะแกะเสร็จตีอะไรน่าจะเยอะนะครับตังยังไม่ได้แกะตั้งแต่ คราวงานระยองครับไม่อยากแกะครับเดี๋ยวว่าแม่ยืมพี่ปอนสวัสดีครับ เดี๋ยวผมติดเพลงใครไว้อ่ะเดี๋ยวผมร้องให้ฟังนะ วันนี้ผมนอนเต็มครับไม่ต้องกลัวพี่นิดทำแฟนหนูแกะลำบากอ่ะนี่ หวานเจี๊ยบคุณบายว่างเหรอวันเนี้ย คุณบายว่างเหรอ น้องน้ำตาสวัสดีครับ โอ้ วันนี้ผมจะเป็นดีเจหนึ่งวันเรามาดูกันว่าเพลงไหนที่เราไม่เคยฟังมีเพลงอะไรแนะนำผมไหม เพลงแรกที่ผมจะเปิดนั่นก็คือเพลง ผมไปเจอเพลงมันใหม่หนึ่งเพลงชื่อเพลงว่า รักสาวเสื้อลายมีใครใส่เสื้อเสื้อลายไหมครับ ตรงไหนใส่ใส่เสื้อลายขอเสียงหน่อยอะไร วันนี้นอนเยอะไปนิดนึง รักสาวเสื้อลาย กินอะไรอะไรกินอะไรดีอ่ะนี่หนูก็มีสี เดี๋ยวไม่ว่างแล้วต้องไปขึ้นไลฟ์หาหาเค้กค่ะลุงโจ้เอาลุงโจ้พี่โจ้อยู่ไหนนะสิบเอ็ดป่ะนี่ นั่นก็คือเพลงรักสาวเสื้อลายเจมส์ร้องเพลงเหรอป้าไปเปลี่ยนกระโปรงก่อน รักสาวเสื้อลาย กินอะไรอะไรกินอะไรดีอ่ะนี่หนูก็มีสี เดี๋ยวไม่ว่างแล้วต้องไปขึ้นไลฟ์หาหาเค้กให้ลุงโจ้เอาลุงโจ้พี่โจ้จะวันไหนนะสิบเอ็ดป่ะนี่ นั่นก็คือเพลงรักสาวเสื้อลายเจมส์ร้องเพลงเหรอป้าไปเปลี่ยนกระโปรงก่อน